เดี๋ยว พี่ไม่ได้เอายาอะไรใส่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสมมติว่าพี่อยู่บ้านเนาะตรงนี้ที่มันเป็นสันหนาๆพี่หาตะไบตรงนี้ลง นะคะ เวลาพี่ปวดพี่ปวดตอนกลางคืนหรือช่วงไหนอะคะ
ถ้ามันปวดมันจะปวด ตลอดอะค่ะ
อ๋อเหรอ
ตุ๊บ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 อย่างนั้นอะ
อืม
ถ้าเราไปเอามาไปทิ่มอย่างอื่นก็อีกโอ้ เดินขึ้นบันไดเนี่ยไปจิ้มใส่ขั้นบันได
อืม
ยกแทบไม่ขึ้นเนี่ย
มุมนี้พี่ไม่เจ็บนะคะ
อืม มันแล้วแต่บางครั้งอะค่ะบางทีถ้า เล็บมันยาวมันจิ้มเข้าไปแล้วมันก็จะปวดแล้วค่อยๆแคะขึ้นมาก็จะเบาไปหน่อย
เจ็บไปหมด มุมนี้เหรอคะ
ค่ะ
มุมนี้พี่ก็เจ็บเหรอคะ
มันเหมือนถ้าว่า เล็บมันยาวๆมันทิ่มเข้าไปมันก็จะปวดขึ้นมา โอ้ย
ออกแล้วจ้ะ หืม
โอ้ย โอ้ย
อันนี้นี่คือหนังที่มันแห้งนะคะพี่
อ๋อ โอ้ย
เพราะว่าพี่เป็นมานาน พี่ดู หนังแห้งๆ โล่งไหม โล่งไหมคะ
โอ้ย โอ้ย
พี่นิดนึงจ้ะ พี่ใส่ยาม่วงเหรอ
ไม่ได้อยู่บ้านนอกตอนนั้นเรายาใส่ไว้อะเราก็มาอยู่นี่ได้เดือนกว่า ตอนโอ้ย
โอเค
โอ้ย
อ่ะ1 2 3ออกเลย ใหญ่จ้ะพี่
โอ้ย
พี่กดหมอนเลย1 2
โอ้ย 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 โอ้ย
ใหญ่มาก
โอ้
ออกมา
ย โอ้ย โอ้ย
ของคุณแม่ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ย โอ้ย โอ้
ใหญ่ไหม
ค่ะ อืม
อ่ะหนูกด โล่งไหมคะ
ค่ะ
กดอย่างนี้ได้แล้วพี่ไม่เจ็บแล้วใช่ไหมพี่ดูชิ้นสิ
อืม
มันถึงใหญ่อ่ะกดอย่างนี้ โล่งไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้ พี่ดูชิ้น โห อ่ะเดี๋ยวหนูทำแผลให้